เงียบ
คือตอนนี้นะครับเราก็ได้รับการแจ้งเหตุนะครับมาว่า มีชาวบ้านพบกับงูตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวไม่ใหญ่มาก ตัวเขาเป็นสีขาวดำ นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นปล้องปล้องปล้องพอบอกแบบนี้นะครับ ผมก็คิดถึงงูชนิดอื่นไม่ได้เลยนะครับ นอกจากงูที่ เพิ่งจะมีข้อถกเถียงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงของพิษของเขานะครับ จะเป็นงูอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราค่อย ให้เจอตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยอธิบายกันนะครับ ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ เตรียมไฟมาไม่พร้อมนะครับ มีไฟฉายไม่กี่ดวงนะครับ ดังนั้นนี่ต้องค่อยๆทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อความปลอดภัย
ไปแล้วมั้งพี่
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ ไหนไหน
ไปไป
นี่นี่หัวนี่หัวนี่ นี่นี่
เดี๋ยวเคลียร์ทางมาเคลียร์ทางมา เฮ้
โอ้โหเดินหาตั้งนาน
นึกว่าไปแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยืนยันนะครับว่าเจ้างูที่เจ้าของบ้านพบนะครับ ที่ว่าเป็นปล้องสีขาวดำตัวนี้ก็คืองูทับสมิงคาครับ คือตอนแรกเนี่ยยังไม่เห็นตัวก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าอาจจะเป็นงูปล้องฉนวนก็ได้ แต่พอมาเห็นตัวชัดๆนะครับ ได้เห็นเกล็ดกลางหลังที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ ก็ยืนยันได้เลยว่าตัวนี้ก็คืองูทับสมิงคา ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดงูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์ครับ งูทับสมิงคานะครับ เราจะสามารถจำแนกนะครับได้จากลักษณะ สีสันลงลำตัวนะครับ ก็จะเป็นปล้องๆนะครับ เป็นปล้องสีขาวและดำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ งูปล้องฉนวนบางชนิดก็มีสีสันแบบนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่เกล็ดกลางหลัง คือเกล็ดกลางหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเกล็ดกลางหลังเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยม แล้วก็มีลักษณะใหญ่กว่าเกล็ดอื่นๆของลำตัวนะครับ เราก็จะสามารถจำแนกได้ว่าตัวนี้ก็คืองูทับสมิงคา งูทับสมิงคานะครับ ก็จะเป็นญาติกับงูสามเหลี่ยมครับ ก็คือแตกต่างกันแค่สีสันตรงลำตัว งูสามเหลี่ยมนะครับ ตัวจะเป็นปล้องสีเหลืองดำทับสมิงคาจะเป็นสีขาวดำนะครับผม ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็สามารถใช้จำแนกได้ งูสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะพบได้ใกล้แหล่งน้ำนะครับ เพราะว่าเขาชอบอาศัยหากินพวกงูอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ส่วนงูทับสมิงคานะครับผมก็จะเป็นงูที่เราสามารถพบได้ ใกล้แนวป่านะครับ แล้วก็ในบางพื้นที่อาจจะเป็นใกล้ทะเลก็พบได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งเป็นงูที่ ถ้าเกิดว่าเทียบพฤติกรรมแล้วเนี่ย พฤติกรรมเขาจะค่อนข้างดูว่องไวนะครับ แล้วก็ดูก้าวร้าวกว่างูสามเหลี่ยมนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวจะขอมาเข้าประเด็นนะครับ ที่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็จะเป็น ประเด็นที่อาจจะมีการถกเถียงกันนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่บอกว่างูทับสมิงคาเนี่ยมีพิษรุนแรงที่สุดในประเทศไทยจริงหรือไม่ คือตรงนี้นะครับจะขออธิบายนะครับว่า ผมเชื่อว่าคนที่ กล่าวแบบนี้เนี่ยเขาจะมีการอ้างอิงผล แอล ดี ห้าสิบ นะครับในการทดสอบพิษงูนะครับมาอ้างอิง ก็คือ แอล ดี ห้าสิบ ในการทดสอบพิษงูเนี่ยจะมีการนำพิษงูทั่วทั้งโลกนะครับ มาทดสอบในหนูทดลองนะครับว่าพิษงูชนิดไหนนะครับ ที่สามารถฆ่าหนูทดลองได้เร็วที่สุดในปริมาณที่เท่ากัน คือ จากการทดลองนั้นเนี่ยงูทับสมิงคาก็มาเป็นอันดับหนึ่งของงูในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นงูบก แต่ผมต้องอธิบายดังนี้นะครับว่าการทดสอบในลักษณะนั้นเนี่ยมันเป็นการทดสอบกับสัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ หนูนะครับแมวสุนัขมนุษย์เนี่ยเวลาถูกงูกัดเนี่ยผลกระทบมันมีความแตกต่างกันทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เราไปคิดว่างูชนิดไหนพิษรุนแรงที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เรารู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าเราถูกงูพิษอันตรายกัดเนี่ยเราต้องไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด แอล ดี ห้าสิบ นะครับคือเป็นการทดสอบความเป็นพิษนะครับ โดยในกรณีของงูเนี่ยจะมีการใช้หนูทดลองนะครับมาปริมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็นำพิษของงูเนี่ยมาฉีดใส่หนูทดลอง นะครับ คราวนี้เขาจะดูว่า พิษงูตัวไหนนะครับที่สามารถฆ่าหนูได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดในปริมาณที่น้อยที่สุด งูชนิดนั้นก็จะมีพิษที่รุนแรงที่สุดครับ และนี่คือปัจจัยที่จะเป็นช่องว่างครับ เนื่องจากว่าร่างกายของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นคนหรือเป็นปลาเป็นม้านะครับ จะมีผลกระทบที่แตกต่างกันเมื่อถูกพิษฮะ ลองดูในกรณีของงูปล้องทองและงูไซ ซึ่งทางการแพทย์เนี่ยจะจัดอันดับความรุนแรงของพิษของงูสองชนิดนี้ว่าเป็นงูพิษอ่อนนะครับ เนื่องจากว่าพิษของเขาเนี่ยถ้าถูกกัดแล้วก็แทบจะไม่มีผลใดๆ บางคนถ้าถูกกัดอาจจะมีอาการปวดบวม บางคนอาจจะแทบไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรานำผลการทดสอบตาม แอล ดี ห้าสิบ มาใช้นะครับ พิษงูปล้องทองและพิษของงูไซนะครับ ที่ปกติแล้วแทบจะไม่ได้มีอันตรายใดๆ จะมีความรุนแรงกว่าพิษงูเขียวหางไหม้ตาโตทันที และจากเหตุผลเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการที่จะนำผล แอล ดี ห้าสิบ เนี่ยมาวัดความรุนแรงของพิษงูจริงๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่อาจจะไม่มั่นคงหรือว่าไม่แน่นอนเสมอไป แล้วก็ความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเราถูกงูทับสมิงคากัดเนี่ยกับเราถูกงูเห่ากับงูจงอางกัดเนี่ย ผมมองว่าการถูกงูเห่ากับงูจงอางกัดเนี่ยมีความอันตรายมากกว่า เนื่องจากว่าต่อให้งูทับสมิงคาเนี่ยมีพิษที่รุนแรงก็จริง แต่ในการกัดครั้งหนึ่งนะครับ ปริมาณพิษจะแตกต่างกัน งูเห่างูจงอางก็จะมีตัวที่ใหญ่กว่า มีต่อมพิษใหญ่กว่า แล้วก็มีพฤติกรรมบางครั้งเนี่ยกัดแล้วไม่ยอมปล่อย ดังนั้นความเป็นอันตรายเนี่ยในการโดนพิษที่มีจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมการกัดที่ติดแน่นเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันอันตรายกว่างูทับสมิงคามากนัก ดังนั้นนะครับในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะอธิบายเป็นความรู้ให้ทุกท่านรู้นะครับว่าต่อให้โดนงูชนิดใดกัด เราควรไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่างูชนิดไหนพิษรุนแรงที่สุดครับ